สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกิจกรรมที่มารอบนี้นะครับ มันก็เป็นกิจกรรมเก่าเนาะที่ ซ้ำมานะครับ โอเคนะครับ มีคนถามมาว่าควรจะซื้อลูกเต๋ามาหมุนตรงนี้ไหมนะครับ ผมบอกว่าเลยว่ามันไม่คุ้มนะครับ ก็อย่าไปนี่เลยนะฮะ แนะนำให้ทำ quest ดีกว่านะครับ แล้วเราก็ ทอยเท่าที่มีนะครับผมนะ ไม่ต้องไปกังวลมันมากนะครับ ต่อมานะครับ เป็นกิจกรรมเนี่ยอันนี้เป็น ซากของเมกนะครับ เอาไว้อัพตรงหุ่นเมกเนาะตรงนี้นะครับ ใครที่เติมก็เอามาอัพได้นะครับผม สังเคราะห์นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันจะใช้อยู่นะฮะซากชิ้นส่วนเมกเนาะ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมสะสมเพชร อันนี้ส่วนส่วนตัวใครที่ชอบปืนนรก ผมว่ามันดีอยู่นะ มันได้ใช้อยู่นะครับ บางทีเวลาเราไปลงด่านลงดันเงี้ย ใช้ปืนนรกนะครับ มันก็มันก็ทำให้แบบดีนะ ก็คือดีอะนะครับ นี้หมื่นเพชรได้สัตว์เอส แล้วแต่คนชอบเลยนะครับเนาะกิจกรรมนี้นะ แล้วส่วนเรื่องกิจกรรมเติมครั้งเดียวนะครับ มันได้อะไรเนี่ย ไม่เห็นอีกแล้วโอ้โหใครมาประกาศตอนนี้ ชุดอาวุธเต็ม ชุดอาวุธเต็มน่าจะเป็นอาวุธ เอส สิบสาม นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะให้เลือกหรือเปล่านะนะครับสำหรับ พวกนี้นะครับ นี้เปิดสุ่มได้รับ เอ่อแฮมก็คือเอาไว้อัพเลเวลนะครับ หินอวยพรก็เอาไว้อัพตีบวกอาวุธนะครับ แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ กล่องอาวุธคูณสาม แล้วก็ค้อนการสร้างประดับนะครับ มันจะได้ค้อนการสร้างประดับ การสร้างประดับคืออะไรนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับ นี่นะครับสร้างเครื่องประดับนะครับ ตรงนี้นะก็จะได้ค้อนอันนี้มานะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น กิจเติมครั้งเดียวนี่มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น สะสมนะครับเอ้ยอันนี้เติมครั้งเดียว สามพันหกร้อย นะครับ จะได้เซตนรกเลยนะครับผมตอนนี้มันเป็น ต้องบอกว่าเป็นอาวุธนรกและ ชิ้นส่วนนรกนะครับ ที่มาในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีปีกด้วยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ เติม สามพันสองร้อย นะครับ ในหลายๆคลิปที่ลงไปสองคลิปก่อนนะครับ ดันพูดไปว่า สามพัน บาทเนาะ จริงๆแล้วต้องเติม สามพันสองร้อย นะครับ ไม่รู้อ่ะก็ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย สามพัน เนี่ยแหละนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะเติมจริงๆก็ลองไปถามผู้รู้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่ว่า เห็นเพื่อนบอกว่า สามพันสองร้อย นะ แล้วก็จะได้เศษอาวุธไก่มาด้วยนะครับ ซึ่งมันโกงมากเลยนะอาวุธไก่ ต่อมาเป็นล็อกอินต่อเนื่องนะครับ เราก็จะได้ลูกเต๋าเห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเลยนะครับ ลูกเต๋านะครับ แล้วก็จะมี quest ให้ทำเนาะ อันนี้ก็ถ้าเราเติมมันก็จะได้รับพวกนี้ด้วยนะครับ เติมแบบทำซ้ำได้นะครับ ก็เติมเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็น หินพลังภายในนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปแล้วเรื่องพลังภายในนะครับ เป็นนี่นะครับ พลังฝึกฝนอันสุดท้ายนะครับ ผมนะ ฝึกฝนพลังภายในก็จะมีให้อัพแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีเจ้าลูกแก้วม่วงๆเห็นไหมครับ อันขวามือนะครับ เป็นหินพลังภายในนะครับ ซึ่งเราจะต้องอัพพวกนี้ให้เต็มเลเวลสิบนะครับ แล้วก็จะได้เปิดระบบเกาะนะครับ แล้วก็จะมีหินให้อัพอีกนะครับ มันจะเป็นเนี่ยพวกเนี้ยให้อัพอีกนะครับ ผมนะ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ ไม่ได้ทำนะครับ มันมันโอ้โห มันต้องเติมอ่ะนะฮะ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็น มะพร้าวนะครับผม ซึ่ง เหรียญนี้ถ้าใครชอบก็เอาไปหมุนวงล้อได้นะครับ ประดับอันนี้ อันนี้หอหอรางวัลหอรางวัลรูนชั้นสูงนะฮะ ใครที่ไม่มีรูนก็สามารถแลกได้นะครับ อันนี้หินอวยพรเนาะ ไว้บวกอาวุธเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สร้างเครื่องศักดิ์สิทธิ์นะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ นี่เป็น อี พี นะครับสำหรับเวลน้อยแนะนำให้เอา อี พี เนาะ แล้วก็เครื่องประดับด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามะพร้าวของคุณมันพอเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องประดับ ตำนาน ผมไม่รู้ว่าเครื่องประดับตำนานเนี่ยมันจะเพิ่มค่าความโกรธหรือเปล่านะนะครับผม เพิ่มค่าความโกรธก็คือเพิ่มแบบเวลาเรายิงพาวอะไรเงี้ยนะครับ เราจะได้ได้ยิงต่อเนื่องนะครับ อันนี้มีแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบอกเห็นป่ะ ตรงสีส้มๆเห็นไหมครับ อ่านได้นะครับ พลังมันบอกว่า เพิ่มความโกรธห้าสิบจุดนะครับ ให้ผู้ให้แก่ผู้สวมใส่นะฮะ ก็นั่นแหละครับ เพิ่มเนาะ แต่แนะนำว่าให้ถ้าจะแลกเอาจริงๆก็เอาคำสาปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันบวกหลายอย่างเนาะ ส่วนเครื่องประดับมังกรมันก็บวกอยู่นะฮะ แต่อาจจะบวกพาวนะครับ เท่าๆกันแน่นอนนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนเครื่องประดับตำนานก็น่าจะมีนะครับ อันนี้มันไม่ได้ให้เห็นนะ ผมก็ไม่ได้ไปสอดส่องเยอะนะฮะ แต่ว่าน่าจะมีนะครับ เครื่องประดับตำนานกับเครื่องประดับมังกรเนาะ แล้วก็คำสาปนะครับ คำสาปก็อาจจะดีสุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ตามใจเลยเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นให้เพชรให้ซื้อลูกเต๋าอันนี้แหละนะครับ บางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้อ อันนี้ตามใจชอบนะครับ แต่ผมไม่ซื้อนะครับ มันมีให้ทำอยู่แล้วนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากนะครับ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนนรกนะครับ ทำไมต้องพูดนะครับโดยนะครับ มันเพราะดีใช่ไหมแจ๋วเลย ต่อมาเป็นเครื่องประดับพวกนี้นะครับ ซึ่งไม่ต้องหรอก แต่ว่าถ้าเติมมันได้ก็รับไปนะครับ ได้ค้อนเอาไว้เสริมสร้างประดับเหมือนเดิมนะครับ ฝึกฝนทหารก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ ผมได้ลูกเต๋าสีส้มและสีฟ้า แตกต่างกันตรงที่ มันจะหมุนได้เยอะกว่าปะ <laughs> หรือว่ายังไง เออ รับไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น item code เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งยังไม่มีการให้รหัสมาหรือมีรหัสโค้ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนลูกเต๋าสีส้ม ไอ้หมุนเลยดิ มาดิหกเปิดไม้น้อง ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหโอ้โห เออ ได้ปีกว่ะ แต่ต้องไปสั่งเคาะรูนสามครั้ง แจ๋วแจ๋วเอาอีกหกครับผม ตกไหนวะ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห มาตกตรงนี้ ลืมเลือกครับผมว่าจะเอาอะไร เราเลือกได้นะครับ ลูกเต๋าข้างซ้ายเราเลือกได้ข้างขวาเราเลือกไม่ได้มั้ง เพราะว่ามันหมุนก็หมุนให้เลยนะครับ ต่อมาของรางวัลที่อยู่ด้านบนก็มีประมาณนี้นะครับ หมุนห้าครั้งได้รับพวกนี้นะครับผม หมุนสิบครั้งได้รับปีกนะครับ ก็เป็นลูกเต๋าที่หลายๆคนอาจอยากจะอยากจะเติมนะครับ อยากจะเติมเพื่อที่จะหมุนลูกเต๋าให้ครบกล่อง แล้วก็จะเปิดกล่องเพื่อได้รับปีกและหุ่นยนต์เมกนะครับ โอ้ ได้ชุดเซ็ตด้วยโคตรเท่เปเล่ปอประมุกล่อนเล่ในโลก <laughs> เปลี่ยนชื่อเซ็ตเขาแม่งซะเท่เลยกู โอเคนะฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสมุด แล้วก็หุ่นยนต์แล้วก็แหวนมหากาพย์อุ้ยไม่ใช่ เป็นเครื่องประดับอมตะ โอ้โหสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมครับอีเวนต์นี้ โอ้โหส่วนอันสุดท้ายนะครับหกสิบจะได้คำสาปนะครับ แล้วก็ปีก ปีกเพิ่ม เอช พี สิบจุดเยดโดเยสเนอเยสนะ <laughs> ก็เป็นปีกแห่งความตายนะครับ ซึ่งเพิ่ม เอช พี เท่ากับปีกสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนตรงไหนเนี่ย หายซะแล้ว อ่า ตรงนี้ครับผม อันนี้ เอช พี สิบ ใช่ไหมสิบ อันนั้นเท่าไหร่ สิบ แล้วก็อันนี้ เอช พี สิบ จุด ความเสียหายอีก หกเปอร์เซ็นต์ โอ้ แสดงว่าปีกนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับ คัมภีร์อันนี้เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอ่อ รูปตีหลอมของพลังฮาเดส ความสามารถ โอ้โห ไม่เข้าใจเลยฮะ เรื่องนี้ ข้ามไปก่อนแล้วกัน ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะ โอเคเนาะ ระบบลูกเต๋าก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่สุ่มก็จะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีแล้วชั้นสูงในกิลด์ผมเองนะฮะ อันนี้รางวัลนะครับ เซตรางวัลทั้งหมด ว้าว เป็นหินอวยพร แล้วก็เป็นกล่องอะไรเนี่ย หีบสมบัติตำนานอมตะ โอ้โห บางคนก็ทำ quest นะครับ เพื่อจะหมุนลูกเต๋านะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ขึ้นเลยขนาดหมุนไปแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ ต้องหมุนลูกเต๋าอันขวาหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค เฮ้ย ม้าบิน มาเล่นม้ากันเถอะ รถม้าลวงตาไว้ทำอะไรอีกวะเนี่ย ใช้แล้วเพิ่มค่าความสุข จุดแห่งแหวนแต่งงาน อ๋อ ไว้เกี่ยวกับงานแต่งงานอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ผมไม่เป็นจริงๆ อันนี้ก็เป็นลูกแก้วนะครับ โอเคเนาะสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปทำอีเวนต์กันดูเนาะ แล้วก็การเติมนะครับที่บอกไปเนาะ หลายๆอย่างนะครับ สะสมการเติมนะ นี่เป็นชิ้นส่วนนรก เติมครั้งเดียวนะครับ ได้รับชิ้นส่วนนรกมาใช้ด้วย แล้วก็ อาวุธด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปีกนะครับ ถ้าใครเติมอันนี้ก็จะได้รับอันหลังๆหมดเลยนะครับ จะได้รับทั้งหมดเลยนะพวกนี้ โอเคนะผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลที่อยากได้ในลูกเต๋านี่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ เพื่อนผมก็คิดที่จะเติมอยู่เหมือนกัน แต่มันยังไม่กล้า <laughs> ยังไม่กล้าเปย์โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ